จตุจักรน้ำท่วม ไปตรงโน้น
ดูแท็กซี่กำลังหยุดอยู่
ไหน โอ้ มันท่วมเยอะมากอ่ะ
ไปได้ไหมเนี่ยมอเตอร์ไซค์อ่ะ
จตุจักรน้ำท่วม ตายละ ใครลืมสิ่งของอะไรนี่
รถอะดิ มา รถจตุจักรนี่ถ่ายไปเลย
จตุจักรน้ำท่วม อือหือ น้ำทะลักครับ น้ำทะลัก โยน้องคนนั้นเล่นน้ำครับเล่นน้ำ วิ่งเส้นทางเนี่ย
นี่ไงจะบอกข้ามแยก พี่มอเตอร์ไซค์ข้ามแยกได้ไหม
เอาอย่าไปเลยครับจะไปไม่ได้ กลับตรงนี้ เนี่ยจะไปไหนครับ
ผมจะไปห้วยขวางอ่ะ
จะวางมันไม่ได้เลย ย้อนเดินไปเลยไปทางโน่นไปที่ไหนเนี่ย เนี่ย
ย้อนเลนไปทางนี้เหรอพี่
ใช่ใช่โน่นไปออกรถเมล์
ไปทางลาดพร้าวไม่ได้แล้วเหรอพี่
ไม่ได้ไม่ได้ น้ำขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ ห้างเซ็นทรัล
ยูเนียนนี้ท่วมแล้วเหรอ
ฮะ
ยูเนียนท่วมยัง
ไม่ไม่เหลือตั้งแต่เมื่อวานแล้วเลย
อุ้ยมันจะมาอีกเหรอพี่น้ำอ่ะ
น้ำยุทธยาไม่ลดเลยลดแค่ แค่นี้
ข่าวบอกว่าอยุธยาน้ำแห้งแล้วนี่
ลดอยู่นิดเดียวเอง ท่วมถึงอนุสาวรีย์อ่ะมาดู ขึ้นยิ่งกว่าเมื่อวานอีกผมว่าเมื่อวานผมมาไม่เยอะนะ เมื่อวานตรงนี้ยัง
แล้วมันไหลจากไหนมานี่พี่
อะไรตามมาอย่างนั้นแหละ
ดูดิมันไหลมาทางนี้นะใช่ไหม โอ้ตรงนี้จะไม่เหลือแล้วนะ เนี่ย
เขาหัวนี้เขาไป คลองเนี้ยเมื่อวานผมไป